เอากลิ่นเนี้ยค่ะกลิ่นไหนนะ กลิ่นนี้นะ อันนี้แล้วก็ มันสองชิ้นร้อยใช่ปะ หอมมาก อยากได้หอม หอมเย็นๆอันไหนอีก อันนี้อันนี้ได้ไปแล้ว เอออันนี้ก็ได้ไปแล้ว แล้วลองลองอันนี้ไหม ลอง
ตัวนี้
อันนี้
ได้ไหมคะ
ได้ได้ ได้กี่อัน
อันนี้ได้ไหม
ได้อันนี้ อันนี้นะคะ อันนี้อันนี้หนึ่งแล้วก็ แล้วก็ อันนี้ แล้วก็ได้อันนี้อันหนึ่ง ก็คือสองอันร้อย วันนี้มาซื้อน้ำหอมนะคะ เป็นน้ำหอมเทสนะคะห้าสิบเก้าบาท ชิ้นละห้าสิบเก้าก็คือสองชิ้นร้อยวันนี้เราได้ สองอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันเลยนะจ๊ะ จริงๆซื้อไปก่อนหน้านี้สองอัน ติดใจใช้ดี เลยต้องมาซื้ออีกนะคะ